สวัสดีนักศึกษานะครับ วันนี้ เราจะมาขึ้นบทที่ 4 นะครับ บทที่ 4 ในบทนี้เราจะพูดถึงเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ ถ้ามาดูตามเอกสารที่ปริ้นมาเนาะหัวข้อแรกหัวข้อที่ 1 นะครับ มันจะขึ้นว่าหัวข้อที่ 4.1 หัวข้อที่ 4.1 มันจะเขียนว่ารูปสามเหลี่ยมคล้าย เพราะฉะนั้นหัวข้อที่ 1 ของเราก็คือรูปสามเหลี่ยมคล้ายนั่นเอง สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้จักก็คือนิยาม นิยามก็คือนิยามเอาง่ายๆสั้นๆนะครับ มันจะมีรูปสามเหลี่ยม 2 รูป รูปแรกคือสามเหลี่ยม ABC รูปที่ 2 สามเหลี่ยม DEF นะครับ สิ่งที่เขาบอกคือ 2 รูปนี้มันคล้ายกัน มันมีเงื่อนไขครับ เงื่อนไขก็ต่อเมื่อ มีอยู่ 2 ข้อ ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 ก็คือมุมเท่ากัน 3 คู่ มุม เท่ากัน 3 คู่ 2 เงื่อนไขที่ 2 คือ อัตราส่วนทุกด้านเท่ากัน อัตรา ส่วน ทุก ด้าน เท่ากัน วิธีการดูนะครับ เรามันจะมาดูตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกเขาพูดถึงมุมถูกไหมครับ เน้นคำว่ามุมเลย มุมนั้นต้อง 3 คู่นะ เพราะฉะนั้น สิ่งแรกเราจะมาดูมุมก่อนนะครับ อย่าง A คืออะไร A คือมุมที่1พูดง่ายๆ A คือมุมที่ 1 ถูกไหม อันนี้มุมที่ B มุมที่ 2 C มุมที่ 3 ถูกไหมครับ นี่คือรูปแรกนะครับ ส่วนรูปที่ 2 วิธีการดู นะครับ เราก็จะดูเพราะฉะนั้น D ง่ายๆเลย D จะเป็นรูปแรก D 1 E 2 F ก็จะเป็นรูปที่ 3 เขาเรียกว่าอะไร มุมนะครับ ยกตัวอย่างมุมง่ายๆนะครับ เช่น มุมที่ 1 มุมที่ 1 เอา 30 องศา นี่มุมที่ 1 30 องศา มุมที่ 2เพราะฉะนั้นมุมที่ 2 60มุมที่ 3 90มุมที่ 1 30 มุมที่ 2 60 มุมที่ 3 90 แล้วเรามาดูรูปที่ 2 นะ ถ้ารูปแรก มุมนี้มันคล้ายใช่ไหม เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็ต้องเป็นมุม 30 เหมือนกัน มุม D จะเป็นมุม 30 30 องศา มุมที่ 2 มุม E ก็จะเป็น 60 มุมที่ 3 ตัวนี้มันก็จะเป็น 90 นะครับ นี่คือลักษณะที่มันคล้ายนะครับ แต่ยังไม่พอเงื่อนไขในกรณี 2 คืออัตราส่วนมันต้องทุกด้านต้องเท่ากัน เขาจะเน้นมากเลยคำว่าอัตราส่วนนะครับ เน้นด้วยนะว่าต้องเท่ากันทุกด้านด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงอ่ะ ก็มาดูกันอย่างอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ด้านที่ 1 อย่างเงี้ยอัตราส่วน 1 2 3 อย่างอันนี้มันทำไม ถ้าอันนี้เป็น 1 อันนี้เป็น 3 อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น 1 1 มันทำยังไงได้ 3 1 มันคูณ 3 เป็น 3 ใช่ไหม2คูณ 3 เป็น 6 ตัวนี้จะเป็น 6 อันนี้ก็ 3 3 ตัวนี้ก็จะเป็น 9 อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขในกรณี 2 คืออัตราส่วนทุกด้านมันเท่ากันนั่นเองนะครับ ต่อมาหัวข้อที่ 2 หัวข้อที่ 2 ที่จะพูดถึงก็คือเส้นขนานและมุมแย้งนะครับ มาเรามาดูหัวข้อนี้ เส้นขนานและมุมแย้งก็หลักๆเลยต้องรู้จักคำว่านิยามของเส้นขนานกับมุมแย้งอ่ะก็มันจะมีเส้นตรงอยู่ 2 เส้น นี่คือเส้นตรงนะครับ ผมจะตั้งชื่อเส้นตรงว่าเส้นตรง A กับเส้นตรง B เส้นตรง AB นี่คือเส้นตรงเส้นที่1นะครับ ชื่อว่าเส้นตรงลากมาจาก A ไปหา B แบบนี้อีกเส้นหนึ่งเส้นข้างล่างเขาเรียกเส้นตรงจาก C ไปหา D อย่างนี้นะแล้วเสร็จปุ๊บใช่ไหมอันนี้คือเส้นขนานแล้วมันขนานกันจริงๆแต่ว่ามันจะมีเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งนะครับลากโค้งมาแบบนี้ ลากตรงมาแบบนี้เขาเรียกว่าเฉียงถูกไหมครับ ตัด2เส้นนะครับแล้วมันจะเกิดมุมแย้งมุมแย้งสิ่งที่เราจะต้องรู้คืออะไรอ่ะก็ต้องบอกเลยว่าเมื่อเกิดมุมแย้ง มุมแย้งมุมแย้งจะเท่ากัน รู้แค่นี้พอ ถ้าเกิดมุมแย้งเนี่ยมันจะเท่ากัน มันจะเท่ากันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็อย่างตัวนี้ เป็นอะไร ตัวนี้เป็นมุมที่ 1 มุมที่ 2 อย่างเงี้ย อันนี้มุมที่ 3 มุมที่ 4อันนี้ก็มุมที่เป็น4บ้างนี้มุมที่ 5 มุมที่ 6 อันนี้มุมที่ 7 มุมที่ 8 เดี๋ยวเราจะได้รู้จักกับคำว่ามุมแย้งตอนนี้แหละครับ ก็อย่างเช่นมุมที่ 1มุมที่ 1เวลาเขาเขียนอย่างนี้ นี่เขาเรียกว่ามุมที่ 1 มุมที่ 1 มันแย้งกับอะไรมันแย้งกับเลข 8 ครับ เห็นไหม1มันแย้งกับ 8 แสดงว่ามุมที่ 1 กับมุมที่ 8 มันเท่ากันแล้วมุมที่ 2 มุมที่2 2ตัวนี้มันแย้งกับอะไรแย้งกับ7ถูกไหม ถึงมันแย้งกันก็จริงแต่2กับ7มันเท่ากัน ต่อไปมุมที่3มุมที่3อยู่นี่ถูกไหม แล้วมุมที่3มันแย้งกับอะไร คำตอบคือ6 3เท่ากับ6นะต่อมามุมที่4เท่ากับมุมที่4อยู่ไหน อยู่นี่ใช่ไหม ถ้าเราดูด้วยตาเรามุมที่4มันแย้งกับมุมที่5มันทำไมเท่ากันนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นเรื่องของเส้นขนานและมุมแย้ง